มีลูกน้องลูกน้องก็ลาป่วย ต้องมาวาด storyboard เองเนี่ยจะมีไปทำไมวะเนี่ยลูกน้องเนี่ย
พี่วินค่ะพี่วินสอนเชอวาดรูปลิงหน่อยได้ไหมคะ
เมื่อกี้ให้เอิร์ธสอนวาดไม่ใช่เหรอ
ก็พี่เอิร์ธวาดลิงไม่เห็นเหมือนลิงเลยค่ะ
ไหน
นี่ นะคะพี่วินสอนเชอวาดรูปลิงหน่อยนะ
โอ้ยไม่เอา
นี่พี่วินก็วาดรูปอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
นี่มันงานพี่พี่ทำแล้วพี่ได้เงินแต่ถ้าพี่ทำให้เราเนี่ยพี่ไม่ได้อะไรไง
งั้นโชว์ให้ซาวบะ
20 บาทนี่เก็บไว้เถอะ ซื้อขนมไป ไปพี่ทำงานเสียเวลาพี่หมดเนี่ยโอ้ย
นะพี่วินนะสอนโชว์วาดรูปลิงหน่อย
พี่จะทำงานเชอไม่เอา มันจะไม่เสร็จเนี่ยเอ้ย ลูกบอลใครล่ะเนี่ย ไม่ได้เตะนานแล้ว เฮ้ย
โห พี่วินเก่งจังเลยค่ะเหมือนแมวน้ำเลย
เงินหม่องใดวะ
โอ้เฮ้ย
โห พี่เก่งจังเลยครับ
ถ้าบอกว่าเหมือนแมวน้ำนี่เตะกิ้งเลยนะเว้ย
เปล่าครับ ผมจะบอกว่าพี่เหมือนป็อกบาเลย
เฮ้ยพูดแบบนี้เด็กผีปะเรา
ใช่ครับ
แหมเด็กผีนี่มันหน้าตาดีจริงๆเลยนะเนี่ย นี่บอลเราเหรอ
ครับ พี่ช่วยสอนผมเดาะเหมือนเมื่อกี้หน่อยได้ไหมครับ
อยากเก่งเหมือนพี่ดิ
ใช่ครับ
ไม่มีปัญหา
อ้าวไหนพี่วินบอกว่า ต้องทำงานไงคะ
โอ้งานเงินเอาไว้ก่อนพี่จะเล่นบอล มาง่ายๆนะเอาเข่ากันดีกว่าเข่าง่ายดิเข่าง่ายดิ นี่ให้มันตรงๆก่อนนะเนี่ย อ่ะลองดู
โช
ตรงขึ้นตรงขึ้นตรงอะไรอย่างนั้นแหละ นั่นแหละอ่ะสองครั้งสองครั้งสองครั้ง
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน